ครับผมมาพบกันในแนวทางฮานอยปกตินะครับประจำวันจันทร์ที่ ห้า มิถุนายนนะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอยปกติเด่น ห้า มานะครับ เจาะไม่มานะครับ ก็รู้กันต่อครับว่าจะเป็นเช่นไรครับ เมื่อวานออก สี่ศูนย์แปดห้าห้า ครับ ก็เกือบแตก สาม ตัวครับ แต้มเดียวนะครับ มี ศูนย์สามแปด นะครับ มา ศูนย์สี่แปดสี่ ศูนย์แปด เจ็บใจครับ เจ็บใจไหมเจ็บใจครับ ใครรูดรอดนะครับ ใครรูดรอด ใครเจาะขออภัยครับ เมื่อวาน สิบ แต้มมา เบิ้ลมา ห้า ผมว่าน่าจะยังอยู่ครับ เด่นศูนย์ห้ารองศูนย์ครับ ชอบห้าเล่นห้า ชอบศูนย์เล่นศูนย์นะครับ ส่วนตัวผมชอบห้ามากกว่า นิดหน่อยครับนะครับ เด่นศูนย์ห้าครับ หรือจะเป็นชุด สิบ แต้มนะครับ ชุด สิบ แต้มใครสนใจก็ลองจัดดู ลองจัดดูนะ ศูนย์ห้าสี่ห้าเก้าห้าครับ ศูนย์สี่ศูนย์เก้าสี่เก้าครับ ศูนย์ศูนย์ครับ มาศูนย์เข้าไปครับ เนาะท่านใดจัด สาม ตัวก็เอาศูนย์ไม่มัดนะครับ ถ้ามีทุนหน่อยก็เล่น สาม กลับ หก กลับไปนะครับ เพราะว่าเวลาแตกจะได้แตกตรงๆนะครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับ เดี๋ยวเจออีกทีในคลิปต่อๆไปนะครับในอ่าสามฮานอยยังติดตามได้ที่ช่องตามปกตินะครับ ช่วงนี้ผมยังไม่ได้รับสมาชิกเพิ่มเติมนะครับ จนกว่าจะสิ้นเดือนค่อยจะประกาศอีกที ยังไงติดตามข่าวสารได้ที่ช่องครับ